สวัสดีจ้าเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่อง Fon Channel YouTube เนาะแล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363นะ อ่ะก่อนไปดูนอยวันนี้3นอยนะ แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel YouTube ด้วยนะจ๊ะฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดเนาะ แล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363นะจ๊ะฝากเข้าไปกดติดตามกันได้นะแล้วก็ไปดูผลงานแอดในการวางเลขนะว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะ อ่ะ3นอยเมื่อวาน ไปเก็บไปหมดเลยเนาะทั้ง3นอยเลยนอยพีนอยปกนอยวี เมื่อวานก็เด้งลูดหูกำไรบานเลยเมื่อวานน่ะ ถ้าใครติดตามนะ เมื่อวานก็ นอยพีก็เด้ง56167เด้ง เพราะว่าฟัน3รอง6ไง แอดก็จะให้นี่นะเดี๋ยวแอดให้ดู นี่ฟัน3รอง6เมื่อวานแอดให้ไว้นะ ฟัน3รอง6นอยปกก็26969ก็เด้งถ้ารูดนะรวยเลยสายรูดเด้งเด้งไงก็กำไร แล้วก็นอยวี27532เด้งวันนี้วันโกนเบาๆนะแอดบอกไว้ก่อนเลยว่าวันโกนเบาๆนะ เพราะว่า เลข ดูแล้วเหมือนจะเบิ้ล เบิ้ลทั้ง3นอยเลยอะ ความรู้สึก แล้วก็สูตรก็มาเบิ้ลด้วย อ่ะมาดูฟันดีฝ่า แอดให้ฟัน9รอง6จริงๆ9 6มันก็ตัวเดียวกันแหละ แต่สูตรมันมาแบบนี้ มันดูเจาะนะ97 95วันนี้วันโกนนี่กลัวเบิ้ล98 94กัน91เอาลืมบอกเลขกำลังวัน วันนี้กำลังวันวันพฤหัสวันนี้วันโกนนะ146นะ2ตัว85นะ แล้วก็เน้นบนก็890วันนี้วันโกนนะจ๊ะบอกไว้ก่อนวันโกนนะเบาๆนะ แต่แอดว่ามาเบิ้ล ถ้าเมื่อวานออกเลขแบบนี้ยังไงก็มาเบิ้ล มาดู3ตัวนะ3ตัว9 6 3 8 9 1 5 9 4อ่ะ3ตัวแอดก็จะได้ประมาณนี้ทำไมกล้องเบี้ยว โอเคนะ3นอย3นอยวันพฤหัส มีนอยพินอยวี นอยพิเศษนอยปกตินอยวีนะ3นอยช่วงเย็นนะวันนี้วันพฤหัสที่7เดือนกันยานะ เลขกำลังวัน146นะบน890 2ตัวก็85อันนี้คือกำลังวันนะเด่น แล้วก็มาดูฟันแอดฟัน9ลอง6นะเจาะ97 95 98 94กัน91 3ตัว963 891 594โอเคนะจ๊ะวันนี้มีแค่หน่อยเนาะพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นลาวกันนะ โปรดเล่นอย่างมีสตินะจ๊ะวันนี้วันโกน อ่ะก่อนไปแอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel YouTube ด้วยนะจ๊ะฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจแอดได้นะในการวางเลขเนาะ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจแอดฝนรวยทรัพย์6363ด้วยนะจ๊ะ เข้าไปดูแนวทางในการวางเลขของแอดได้นะว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะ เข้าก็ เข้าเด้งอะไรอย่างนี้ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะโอเควันนี้แอดไปแล้วนะจ๊ะไปเจอกันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มีลาวนะ ลาวรอบที่แล้วแอดก็ให้มันเด้งลองตัวลองถ้าสายรูดก็เด้งสบายเลย โอเคนะแอดไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้จ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า